Hi จ้ามาอยู่กับมินอีกแล้วนะจ้าวันนี้มินก็จะมาเล่น map อะไรก็ไม่รู้เป็น map เดิมนะคะทุกคน เป็น map ที่เราไม่เคยถึงเส้นชัยเลยนะคะทุกคน และวันนี้เราก็มีความฝันว่า จะถึงเส้นชัยให้ได้ จับ ก็คือคนอื่นมันลอยตัวได้อะทุกคนทำไมพวกเราลอยไม่ได้ แล้วก็แบบอันนี้ก็มาช้ามาก ช้ามากแม่ แล้วก็ไปอันอื่น ดูชื่อ map ไว้นะดูชื่อ map ไว้ ชื่อ map โอเค เห็นแว็บเดียว <laughs> เห็นแว็บเดียวนะทุกคนต้องขอโทษด้วยนะ ต้องขอโทษด้วย โอ้ อันนี้เราไม่รู้จะกะยังไงดี ทุกคนเคยเล่นแมปนี้ไหม ถ้าเคย กดไลค์ให้หน่อยเด้อ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วย โอเคไหมถ้าใครไม่ติดตามงอนแล้ว งอนแล้ว เอ้า ยากจังเลย ไม่ชอบไปอันนี้เลย ดูชื่อแบบ นะคะ โอ้โหสวยมากอันนี้คือตัวเลย ไม่ใช่สิอันนี้ตัวเราอันนั้นตัวมึง โอ้ต้องขอโทษด้วยนะคะ คลิปนี้มีคำหยาบขอโทษด้วย โอ้ยมันมองไม่เห็นทางเนี้ยจะพิมพ์ทำเพื่อ ไม่ หัวเสีย แล้วมากรอบเป็นปลากระป๋องอะไรแบบนี้วะ คุณคะ ทุกคนคะเดี๋ยวเราจะไปชวนเพื่อนเราก่อนนะคะทุกคน อีทุกคนเรามีอะไรจะบอกด้วยอะ่ะ เรามีแฟนใน Roblox แล้ว <laughs> แล้วแฟนเราชื่อแบบ ชื่อบอสอะทุกคน ชื่อบอส อ่ะอันนี้เพื่อนเรานะคะ นี่จะให้ดูแป๊บนึงขอลบอะไรนี้ก่อนนะคะ มันจะ เป็นทุกวันอะไรนักหนาวะ เนี่ยคนนี้เพื่อนเรานะทุกคน คนนี้ด้วย แล้วก็ คนนี้ด้วยแล้วก็คนนี้ด้วย แล้วก็คนนี้ด้วย แล้วก็คนนี้ด้วยแล้วก็คนนี้ด้วยแล้วก็อันนี้เพื่อนซีเราเลยคนนี้ด้วย เยอะปะล่ะ เดี๋ยวรอให้ดูชื่อแฟนนะคะ ลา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  ถ้าแฟนลบแอดเราเราจะไปตามตู้ ทุกคน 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 หาแอดแฟนไม่เจอ อ๋อ มันอยู่ข้างบน ไปดูข้างบนกันค่ะ ที่ เฮ้ย ไอ้บอสมันลบแอดเราแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยบ้านะ ไม่ใช่ปอ อุ้ยแบบนี้ไม่ได้ปอ ไม่ยุติธรรม หาชื่อแฟนต่อไปนะคะ <laughs> ทุกคนค่ะถ้าไม่เจอแอดแฟนเราปุ๊บเราจะเล่นด้วยกันไม่ได้แล้วว่ะ <laughs> แบบคบกันมา2 ปีเต็มอ่ะทุกคนโอ้ my god มากๆ ทุกคนไม่ต้องถามนะคะว่าเจอกันที่ไหน ก็เจอกันที่แมปบ้านไงคะคืน อ้าว ทุกคนค่ะคือแฟนเราลบแอดเราเลย ไปเล่นกับ เพียงดีกว่า คนนี้ชื่อเพียงอะ ไว้ตัวเหี้ยอะไรมันเนี่ย ทุกคน มาทุกคน โอเค ไปไปไป เฮ้ยแล้วมันกระโดดสูงด้วยนะทุกคน ก็ว่าอยู่เนาะ you know ไหมทุกคน มาเดี๋ยว ไอเตียงอะไรวะ นี่นะคะแค่นี้ก็พอไม่อยากพิมพ์ต่อขี้เกียจ โอ้ Oh my god เกือบเกือบ เกือบเกือบมากมาก ทุกคนคะเดี๋ยวเราให้ชื่อแมปนะคะ คือแบบ มีแค่ช่องเราช่องเดียวอะค่ะที่แปลกๆ <laughs> นะคะ ฮะมันให้สุ่มเหรอ อ๋อ มันจะลดทีละอัน เนาะ ก็คนมันไม่รู้เนาะ อุ้ย ปุ๊บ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  นี่ เนี่ยทุกคน เราต้องขอโทษด้วยนะคะว่า เพราะว่าแมปเอ้ยไม่ใช่เน็ตมันไม่ดีนะคะ แล้วก็ตายด้วยค่ะ ปกติ YouTube เขาจะไม่ค่อยนิยมตายใน Roblox นะคะ เขานิยมตายในความจริงค่ะ นะคะ ใช่ไหมคะทุกคน โอ้ย โอ้ ว้าว เอ้าทำไมมันไม่มีไอเนี้ย เอ้าถ้าไม่มีมันก็เล่นไม่ได้ดิอีดอก เฮ้ย คลิปนี้มีคำหยาบเด็กห้ามดู โอ้ my god ลำตัวเราปิวไปแล้วค่ะทุกคน ชึบ เฮ้ยมันโดนอะไรอ่ะทุกคนดูขาเรานะคะดูสิมันโดนอะไรคะ โดนอะไรเหรอคะคุณแม่หนูไม่ได้โดนอะไรเลย เฮ้ย อ๋อ จึบ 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 เล่นแบบไหนอ่ะอันเนี้ยอ๋อ ให้เดินไปเลย โอ้โหมันจะหมุนทำเพื่อ ทุกคนมันก็ดีนะทุกคนหมุนหมุนแบบเนี้ย มันดูแบบ มันดูสบายตาดี คิดเหมือนเราปะทำไมหรือว่าเราคิดคนเดียว หรือเปล่า <laughs> มันจริงนี่นามันดูสบายตาดีแล้วมันก็ง่ายด้วยแล้วจะหมุนทำไมวะ นี่ทุกคนเรา แล้วก็ไม่บอกว่ามันมีสายฟ้าเนาะ โอ้ เอลเช ทุกคนคะวันนี้เราก็จะมาแนะนำเพื่อนใหม่ อะไรนะ ช่างมันเถอะเนาะทุกคน นี่นะคะทุกคน ใกล้จะถึงแล้ว อุ๊ยหมาพันธุ์อะไรนะ จำไม่ได้แหละรู้จักแต่หมาพันธุ์หมาปักอะ <laughs> ถ้าเรียกผิดขอโทษครับ เพราะเราไม่เคยเลี้ยงหมาเราเคยเลี้ยงแต่ อ๋อเราเคยเลี้ยงหมา มันเป็นพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ มันชื่อแนวฝรั่งนะทุกคน มันชื่อว่ามาเดี๋ยวพิมพ์ให้ดู นี่ โทมัส ไม่รู้อ่ะ ทุกคนตอนแรกเราก็ไม่รู้หรอกว่าตัวเองมีหมาล่ะรู้ไหมทำไมเราถึงไม่รู้ ก็มันตายตั้งแต่เรายังไม่เกิดนะทุกคน โอ้โห อุ๊ย มือ มันตายตั้งแต่เรายังอายุ11 เดือนอยู่เลย หรือเปล่าวะ หรือว่า3 ขวบ3 ขวบ ค่อยๆนะจ๊ะ โอ้โทมัสเป็นกำลังใจให้แม่หน่อยสิ <gasps> โอ้ my god วิแบบเกลียดด่านแบบนี้มากเลยค่ะทุกคนเพราะว่ามันแบบ เป็นอะไรก็ไม่รู้มาค่ะ เป็นอะไรวะ มาถึงแล้วนะคะ นี่มันเขาวงกตหรือ นี่มันเล่น map obby หรือมันเล่นอะไร โอ้โหโอ้โห โอ้โห map แกง map แกง map แกงผม มันชื่อโทมัสใช่ไหมอะ ทุกคนเรารู้สึกผิดกับโทมัสอะ จำชื่อมันไม่ได้อะ โอ้ยพิมพ์หาพ่อมึงเหรอ ไอสัตว์ เริ่มรำคาญแล้วนะ มาผิดทางเหรอวะ ไอสัตว์เอ้ยมาผิดทางโอ้ ทุกคน เกิดปัญหาใหญ่แล้วนะคะ เรามาผิดทางค่ะ เรามาผิดทางฟังไม่ผิดนะคะ เรามา ผิด ทาง ก็คือตอนแรกผ่านแล้วป้าอีดอกทอง โอ้ย ไปซ้ำสวยซ้อน อึ๊บ ทุกคนคะ แล้วก็เปิดแอร์ก่อนนะคะ เปิดไปเลย แช่แดแดม มันโดนอะไร หามันโดนอะไรคะคุณแม่คุณแม่ขา แม่ขาหนูไม่ได้โดนอะไรเลยนะคะ อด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  แล้วก็ save ตรงนี้ค่ะ อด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 อ โอ๊ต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  เราทำเสียงหมูไม่เป็นนะทุกคน ยังไม่รู้ซะด้วยว่าหมูมันร้องยังไงอะทุกคน คือแบบ Oh my god เฮ้ยแบบสมเพชตัวเองเลยอะทุกคน ทุกคนค่ะ ใครรู้ว่าหมูมันร้องยังไง บอกมา บอกมา บอกมาเดี๋ยวนี้ไม่งั้นผมจะเชื่อน ไม่งั้นผมจะเชื่อนคุณ เพราะคุณไม่ฟังผม ไม่เลยหรอก มานะคะเราก็จะ มาหาอะไรคลายเครียดนะคะ ก็คือ ตามเพื่อนไปแมปอะไร ทุกคนคะ ใครเคยเห็นแมปนี้บ้างคะ มันเป็นแมปลุงตู่นะคะ เราเคยเข้าไปเล่นแล้วนะคะ เราไม่ให้ดูชื่อนะคะ ไม่ให้ดูชื่อ เพราะว่าชื่อมันน่าเกลียด ชื่อมันน่าเกลียดมาก ทุกคน ต่อคลิปที่2นะคะ คลิปที่2เราก็จะมา เล่าถึงน้องข้างบ้านอีก หมายถึงปัจจุบันนี้นะคะ น้องข้างบ้านมันยังไม่หยุดเลย <laughs> เล่าเรื่องก่อนนะคะ อ้าว อายุแย่อายุแย่ อายุแย่อายุ